สวัสดีครับ พบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะฮะ ช่วงนี้อากาศดีมากๆเลยฝนตกแล้ว แล้วก็กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศออกมาว่าช่วงวันที่ สิบสาม พฤษภาคมเป็นต้นไปเนี่ยประเทศไทยเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการ จะได้เวลาที่เหมาะเจาะพอดีที่เราจะขยายพันธุ์ต้นไม้ต่างๆในสวนเรา แล้วก็นำต้นบอนสีที่อยู่ในตู้ออกมาเลี้ยงนอกตู้ในช่วงฤดูฝนกันครับ วันนี้เราจะนำต้นบอนสีที่เราเลี้ยงในตู้ อันนี้เป็นบอนสีที่ปกติเนี่ยเราจะเลี้ยงในตู้กันนะฮะ พอโตสักระยะหนึ่งอ่ะอันนี้เริ่มโตสักระยะแล้ว แล้วก็เริ่มเข้าสู่หน้าฝน ผมก็จะนำบอนสีออกมาเลี้ยงนอกตู้ให้ได้มากที่สุดนะฮะ เพื่อจะได้แข็งแรงแล้วก็สวย และที่สำคัญก็คือตู้เลี้ยงบอนสีเราจะได้ว่าง แล้วเข้าสู่หน้าฝนเนี่ย รับรองว่าบอนสีเราจะโตไวแล้วก็แข็งแรง แล้วก็นำเอาออกมาแบบนี้เลย ก็จะมีชายชนครับที่นำออกมา ชายชนที่นำออกมาเพราะว่าไม่สวยละ ไม่ค่อยป้ายสีแดง จะเป็นธรรมดาชายชนธรรมดา แล้วก็แดงๆนี่คือพญามนครับ พญามนก็จะนำออกมาเหมือนกัน พญามนก็เป็นบอนใบสีแดงสวยมากแล้วก็ใบใหญ่นะฮะ ต้นเล็กๆเนี่ยต้นเล็กๆอาจจะยังไม่สวยพอโตขึ้นมาเนี่ยพญามนจะเป็นอีกตัวนึงที่สวยมากๆ แล้วก็มีนางฟ้าจำแลงครับสีขาวๆนี่คือนางฟ้าจำแลง มีสัจธรรมนะฮะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนกระถางให้ใหญ่ขึ้นแล้วก็เอามาเลี้ยงนอกตู้กันวันนี้ อันนี้จะเป็นดินใบก้ามปูนะฮะ ดินใบก้ามปูที่เราผสมไปแล้ว ผสมดินลงไปหน่อย เพื่อจะได้ประหยัดใบก้ามปูนะครับ แล้วก็ต้นบอนสีเรา เราจะเปลี่ยนกระถางให้ใหญ่ขึ้นเลย แบบนี้คือกระถางประมาณสักห้านิ้วครึ่ง ประมาณห้านิ้วนะฮะกระถางนี้ เพื่อที่จะให้ต้นเราใหญ่ไปเลย แล้วก็ใส่ดินลงไปในกระถางห้านิ้วเรา จากนั้นก็เอาต้นนี้แล้วกันสวยดี อันนี้คือพญามนนะฮะ พญามนจะเป็นบอนสีที่ใบใหญ่แล้วก็สวยมากนะครับ ผมขายที่หน้าเพจห้าร้อยบาทนะฮะ ช่วงนี้ขายไม่ค่อยได้เท่าไหร่ก็เลยเอามาเลี้ยงในกระถางดีกว่า ให้เขาแดงเต็มสวนไปเลยนะฮะ เผื่อจะเปิดสวนให้ทุกท่านมาเลือกซื้อที่สวน ซื้อที่สวนจะถูกกว่านะครับ เพราะว่าไม่มีค่าส่ง อันนี้คือพญามนครับ เสร็จแล้วหนึ่งต้น มากระถางที่สองครับ กระถางที่สองก็จะเป็น ผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะฮะ จริงก็ควรจะใส่ปุ๋ยลงไปด้วย เพราะว่าเราจะได้ไม่ใส่ซ้ำ อันนี้เป็นนางฟ้าจำแลงครับ ตัวนี้ใหญ่มาก นางฟ้าจำแลงนี่จริงๆผมก็ชอบแถมนะ ชอบแถมไปเหมือนกันนะฮะ นางฟ้าจำแลงก็จะ อ่า เป็นขอบ เป็นข้างในจะเป็นสีชมพูหน่อย แล้วก็สีขาว ขาวเขียว ก็ให้ความรู้สึกที่บริสุทธิ์ผุดผ่องนะฮะ สาวๆน่าจะชอบ เพราะว่าชื่อเพราะนางฟ้าจำแลงแปลงกายลงมา แล้ว อ่ะ เอาดินใส่ลงไปในกระถางครับ แบบนี้เลย ถ้ามีกิ่งก้านก็ออกหน่อย อันนี้จะเป็นสัจธรรมครับผม สัจธรรม สัจธรรมนี่เยอะมากๆนะฮะ เป็นบอนที่ปลูกง่ายที่สุด แล้วก็โตไวที่สุดเลย แล้วผ่าหัวก็งอกทุกชิ้นเลย <laughs> สัจธรรมนี่ ผมว่าราคา ราคาก็ไม่แพงนะฮะ เคยขึ้นไปสูงสุดที่ผมขายอยู่ที่ประมาณห้าร้อยกว่าบาท หกร้อย ตอนนี้ก็ สองสามร้อย แล้วสัจธรรม เราก็ปลูกไปเรื่อยๆครับแบบนี้เลยช่วงเวลาเย็นๆนะฮะหลังจากที่ฝนตก อยู่ในสวนเราก็แก๊กก็แก๊กนี่แหละก็เพลินดีไม่ต้องวุ่นวายกับใครครับผม อ่ะชายชนมั่ง ชายชนก็ไม่แดงนะฮะอันนี้คือชายชนไม่แดงละ ถ้าแดงๆก็ขายไปหมดแล้ว <laughs> ที่ไม่แดงแล้วก็เก็บไว้ อ่ะก็เอาดินกบ แบบนี้นะฮะทำไปเรื่อยๆเลยชิวๆหลังจากที่เราเปลี่ยนกระถางให้ใหญ่ขึ้นเราก็นำมาวางใต้สแลนกับพวกเขาที่เป็นบอนสีเลี้ยงนอกตู้ทั้งหมดเลยนะฮะแล้วก็ เอานำมาวางเรียงกันเลยแบบนี้ นะ นางฟ้าจำแลงครับ พญามนชายชน พญามนสัจธรรมแล้วก็ พญามนทีนี้เราก็ถ้าฝนตกเราก็ไม่ต้องรดน้ำนะครับแต่ถ้าฝนไม่ตกเราก็รดน้ำวันละ หนึ่งถึงสอง ครั้งเห็นหลายท่านบ่นว่าช่วงนี้ขายต้นบอนสีไม่ได้เลยขายยาก จริงๆแล้วเนี่ยผมมีความคิดว่าเป็นปกติของการทำมาค้าขายมีขายได้มีขายไม่ได้มีกำไรมีขาดทุนเป็นปกติเลยนะฮะของการทำมาค้าขายมองเป็นธรรมชาติมองเป็นเรื่องปกติเราก็จะไม่เครียดไม่ซีเรียสมากจนเกินไป ผมมีความคิดอย่างหนึ่งแล้วก็ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าต้นบอนสีทุกต้นเนี่ยมีเจ้าของถ้าเราโพสต์ลงไปแล้วเจ้าของเขาเห็นเขาชอบเนี่ยเขาก็อยากได้ต้นนั้นอ่าคือเจ้าของเขาก็ออกตามหาเหมือนกันต้นไม้ก็เลือกเจ้าของเจ้าของก็ออกตามหาต้นไม้ถ้ามาประจวบเหมาะกับความต้องการที่ชนกันพอดีแล้วก็ที่เขาออกตามหายังไงก็ต้องการต้นไม้ต้นนั้นยังไงก็ต้องการต้นไม้ต้นนั้นหน้าที่เราคือปลูกต้นไม้สวยๆไว้รอให้เจ้าของมารับไป ถ้าต้นไหนขายไม่ได้นั่นคือเป็นของเรา ถ้าต้นไหนที่ขายไม่ได้เนี่ยต้นบอนสีนั้นเป็นของเราเราก็เลี้ยงต่อให้สวยๆเลยครับเลี้ยงให้มีความสุขลื่นรมกับต้นไม้แล้วก็ส่งมอบไปพร้อมกับความรักผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะส่งมือส่งความรู้สึกไปถึงลูกค้าที่รับต้นไม้ไปเขาจะรู้สึกปลาบปลื้มแล้วก็ปิติยินดีอย่างแน่นอน ปลูกบอนสีไปเรื่อยๆแล้วอย่างมีความสุขผมเชื่อว่ายังไงก็ขายได้เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับที่ ลงทุนปลูกต้นบอนสีนะฮะจะค้าขายจะปลูกเป็นงานเสริมจะปลูกประดับบ้านยังไงบอนสีก็อยู่คู่สังคมไทยตลอดมาแล้วก็ตลอดไปเรื่อยๆสวัสดีครับ